สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด พูดเรื่องหวยเกษียณให้ ผู้สนใจ ชมและฟังคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับหวยเกษียณนะครับ คร่าวๆครับก็คือ เขาจะให้ คนที่อายุไม่ถึง หกสิบ ปีนี่ซื้อ หรืออายุ สิบห้า ปีขึ้นไปซื้อนะครับ ต้องเป็นสมาชิกกองทุนออมแห่งชาติหรืออะไร ก็แล้วแต่ตามเงื่อนไขซื้อเสร็จแล้ว เงินที่ซื้อไปไม่หายไปไหน รัฐบาลเก็บไว้ให้เป็นเงิน เกษียณของเรา เขาจึงเรียกว่าหวยเกษียณ พูดง่ายๆว่าเงินซื้อซื้อไม่ถูก หรือแม้กระทั่งเงินที่ซื้อถูก ในส่วนที่เป็นเงินซื้อนี่ ก็จะเก็บไว้ให้เรา ส่วนรางวัลถ้าถูกเราเอานะครับ คือหวยชนิดนี้มีแต่ จ่ายเงินไปแล้วมีแต่ได้กำไรอย่างเดียว ส่วนต้นทุนถ้ามันไม่ถูก หรือถูก ยอดเงินที่ซื้อนี่เขาจะเก็บไว้ให้เราไว้เป็นเงินเกษียณของเรานะครับ วันนี้มีข่าวครับ กระทรวงการคลังได้โพสต์ข่าวนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด เขาบอกพาดหัวข้อข่าวว่าหวยเกษียณผนึก True Money เอ ไอ เอส Shopee Pay ขยายช่องทางขายสลากกอช สลากกอช ก็คือหวยเกษียณนี่แหละครับ ชื่อเต็มก็คือสลากกองทุนออมแห่งชาตินะครับ ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่ามันจะซื้อได้ช่องทางไหนเริ่มขายวันไหน เป็นต้นไปรางวัลมีอะไรนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ที่กระทรวงการคลังกองทุนออมแห่งชาติหรือว่ากอช จะแถลงข่าวเปิดตัวกับ สาม แพลตฟอร์มดิจิทัลชั้นนำของไทย ได้แก่บริษัท True Money จำกัด บริษัท Advanced Info Service จำกัด หรือ เอ ไอ เอส นะครับ บริษัท Shopee Pay ประเทศไทยจำกัด เพื่อยกระดับการออมของคนไทยเข้าสู่โลกดิจิทัล โลกดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อม ทำให้การซื้อสลากกอช หรือหวยเกษียณ ผ่านมือถือ ไร้รอยต่อซื้อผ่านมือถือได้เลยนะครับ ดร.เผ่าภูมิโรจน์ ดร.เผ่าภูมิ ดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าความร่วมมือครั้งนี้ทำให้การออมของประชาชนเข้าง่ายและทันสมัยยิ่งขึ้น หวยเกษียณไม่ใช่แค่ลุ้นโชค แต่เป็นการออมที่เงินต้นไม่หายและยังได้รับผลประโยชน์เพิ่มในอนาคต เรานำเทคโนโลยีมาทำให้คนไทยทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นอยู่ในเมืองหรือชนบทออมง่ายเพียงปลายนิ้ว ยิ่งเริ่มเร็วยิ่ง ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งถึงเป้าหมายเร็วผ่านหลากหลายแพลตฟอร์ม วันนี้เราต้องการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของเศรษฐกิจดิจิทัลที่เชื่อม e-payment กับ Financial Inclusion เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงบริการทางการเงินลดความเหลื่อมล้ำและสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจไทยยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืน ความร่วมมือนี้ยังช่วยให้คนไทยเรียนรู้การออมตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตมั่นคงนางสาวจุฬาลักษณ์เรืองสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติกล่าวว่าล่าสุดกอชได้ออกแบบนวัตกรรมการออมแบบใหม่สลากกอชหรือหวยเกษียณเพื่อให้คนไทยทุกกลุ่ม ทุกอาชีพมีโอกาสออมเงินพร้อมลุ้นรางวัลล้านทุกสัปดาห์ ทุกบาทที่ซื้อสลากจะกลายเป็นเงินออมทั้งหมดไม่ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ก็ตามนอกจากนี้หวยเกษียณยัง ยังถูกออกแบบให้เข้าถึงง่ายสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันกอช แอปกอชนะครับแล้วก็ True Money My เอ ไอ เอส และ ShopeePay นะ Shopee ShopeePay นะครับ ทำให้การออมกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวและสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลนะครับ นายรัชชานนท์ ชินพันธ์นะครับ หัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์การลงทุนบริษัท True Money จำกัดกล่าวว่า True Money มีความตั้งใจที่จะเปิดตัวหวยเกษียณร่วมกับกอชในเฟสแรกโดยจะเปิดให้ลูกค้าสามารถสมัครเปิดบัญชีเพื่อรอซื้อสลากได้ ตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้ทั้งนี้ได้ออกแบบ User Journey นะครับ โดยคำนึงถึงความสะดวกและความรวดเร็วในการสมัครใช้งาน เป็นหลักนอกจากนี้ True Money ยังมีแผนจัดทำแคมเปญโปรโมชั่นเพื่อส่งเสริมการออมควบคู่ไปกับ การสื่อสารสร้างการรับรู้รวมถึง แผนร่วมมือกับกอชในการทำสื่อออนไลน์และแคมเปญต่างๆอย่างต่อเนื่องในอนาคตอีกทั้งยังเตรียมเดินหน้าพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้งานในระยะยาวที่ที่ผ่านมา True Money ได้ให้บริการกอชแก่กลุ่มนักเรียนและผู้ประกอบอาชีพอิสระมาตั้งแต่ปลายปี สองห้าหก จนถึงปัจจุบันมียอดเงินฝากรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทในปัจจุบันยอดสมัครบัญชีใหม่ ช่องทางออนไลน์ของกอชมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก True Money เรารู้สึกยินดีที่วันนี้ผู้ให้บริการรายใหม่ๆมาร่วมขับเคลื่อนภารกิจสำคัญนี้ไปด้วยกันเพื่อทำให้คนไทยทุกคนสามารถเริ่มออมได้ง่ายขึ้นและเตรียมพร้อมสู่ชีวิตหลังเกษียณที่มั่นคง นายวรุณเทพวัชราภรณ์หัวหน้าฝ่ายงาน รัฐกิจสัมพันธ์ เอ ไอ เอส กล่าวว่า เอ ไอ เอส ในฐานะผู้ให้บริการโครงข่ายอัจฉริยะเรามุ่งยกระดับประสบการณ์ดิจิทัลให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนไทยควบคู่กับการสนับสนุนการเข้าถึงบริการภาครัฐโดยเฉพาะการออมโดยเฉพาะการออมเงินกับกอช ที่เราได้ร่วมขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องผ่านช่องทางสมัครสมาชิกเช็คยอดและส่งเงินออมได้สะดวกบนสมาร์ทโฟน บนแอปพลิเคชัน My เอ ไอ เอส ทำให้การออมเข้าถึงได้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาและช่วยสร้างหลักประกันทางการเงินที่มั่นคงในระยะยาวเพื่อสอดรับกับยุคดิจิทัลไลฟ์สไตล์และการเสริมสร้าง Digital Financial Literacy Literacy เอ ไอ เอส จึงพัฒนา My เอ ไอ เอส ให้เป็นศูนย์กลางด้านการเงินดิจิทัลพร้อมต่อยอดสู่บริการใหม่ อย่างการจำหน่ายสลากกอชหรือหวยเกษียณ ในเดือนธันวาคม สองห้าแปด ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่พลิกพฤติกรรมการลุ้นโชคของคนไทยกลายเป็นแรงจูงใจในการออมสร้างสรรค์และยั่งยืนนายสุภวิทย์ หงส์อมรศิลป์กรรมการผู้จัดการบริษัท Shopee Pay ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า Shopee Pay รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ ที่ได้ร่วมมือกับกอช และพันธมิตรดิจิทัลชั้นนำเพื่อขยายช่องทางการออมของคนไทยผ่านโครงการสลากกอช เราเชื่อว่าการออมควรเป็นเรื่องง่ายเข้าถึงได้และสอดคล้องกับวิถีชีวิตยุคดิจิทัล ร่วมมือนี้จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถออมเงินได้อย่างมั่นใจพร้อมทั้งมีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ทุกสัปดาห์เรามุ่งมั่นที่จะให้ เรามุ่งมั่นที่จะใช้เทคโนโลยีของ ShopeePay นะครับเชื่อมต่อบริการทางการเงินกับ ผู้คนทุกกลุ่มเพื่อเพื่อสร้างโอกาสให้เท่าเทียมและสนับสนุนการออมระยะยาวอย่างยั่งยืนเราเชื่อว่าหวยเกษียณจะไม่เป็นเพียง ทำให้การออมสนุกขึ้นแต่ยังเป็นอีกก้าวสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับคนไทยทุกคนครับ สำหรับโครงการหวยเกษียณนะครับทุกวันศุกร์นะครับได้ลุ้น สุขได้ออม มีรายละเอียดดังนี้นะครับ หวยเกษียณจะมีลักษณะดังนี้นะครับหนึ่งเป็นสลากขูดแบบดิจิทัลใบละห้าสิบบาทนะครับ เพื่อขายให้กับประชาชนทุกคน ที่มีสัญชาติไทย และมีอายุสิบห้าปีขึ้นไปและซื้อได้ไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือนนะครับเอาเป็นใบละห้าสิบบาทนะครับซื้อแล้วเอามาขูดดูเลขเพื่อตรวจรางวัลนะครับ ขายกับประชาชนอายุสิบห้าปีขึ้นไปและซื้อได้แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยเดือนหนึ่งเขาจำกัด ไม่ให้ซื้อเกิน สามพัน บาทนะครับ สองนะครับหวยเกษียณ สามารถซื้อได้ทุกวันนะครับ ออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาผู้ถูกรางวัลจะได้เงินรางวัลทันทีผ่านพร้อมเพย์ซึ่งสามารถนำออกมาใช้ได้เลยโดยเงินค่าซื้อสลากทั้งหมด เงินส่วนที่เป็นค่าซื้อนี่จะถูกเก็บเป็นเงินออมในบัญชีส่วนตัวของตนเอง แม้ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ก็ตามนะครับเงินซื้อนี่จะเป็นเงินออมให้เรานะครับ ส่วนเงินรางวัลถ้าเราถูกรางวัลเราจะได้เงินรางวัลนะสามของรางวัลนะครับทุกวันศุกร์กำหนดดังนี้ สามจุดหนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเป็นเลขหกหลักครับ รางวัลละหนึ่งล้านบาท จะมีห้ารางวัลนะครับในทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์นะครับห้ารางวัลหมายความว่าคนที่ ซื้อหวยเกษียณและได้ออมเงิน เงินที่ซื้อไปออมนี้นะครับ จะมีคนได้เงินล้านนี่สัปดาห์ละห้าคนนะ รางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่สองเป็นรางวัลเลขหน้าสามตัวและเลขท้ายสามตัว รางวัลละพันบาทมีอยู่หมื่นรางวัล ก็จะมีคนได้รางวัลพันบาท อยู่หมื่นคนนะหมื่นรางวัล รางวัลพิเศษรางวัลแจ็คพอตหนึ่งรางวัลถ้ามีนะครับ สี่หากในงวดใด ที่รางวัลออกไม่หมด รางวัลที่ออกไม่หมดนั้น จะถูกทบยอดเป็นรางวัลพิเศษแจ็คพอตในงวดถัดไปทั้งหมดทันที ห้าเงินค่าซื้อสลากทั้งหมดจะเป็นเงินออมของผู้ซื้อซึ่งจะนำ เงินส่งเข้าบัญชีเงินออมรายบุคคลกับกอชและเมื่อผู้ออมอายุครบหกสิบปีจะคืนเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ ที่ซื้อสลากมาทั้งชีวิตบวกกับผลตอบแทนการลงทุนให้กับผู้ออมหกประชาชนผู้มีอายุเกินหกสิบปีซื้อได้ด้วยแต่ต้องออม แต่ต้องออมไว้ห้าปีหลังจากนั้น หลังจากวันที่ซื้อครั้งแรกและสามารถซื้อได้ไม่จำกัดรอบทุกรอบ ต้องออมไว้ห้าปี หากเสียชีวิตเงินออมที่ซื้อหวยเกษียณทั้งหมดจะตกสู่ทายาทตามกฎหมายหรือบุคคลที่ผู้ซื้อระบุไว้อันนี้ก็คือหวยเกษียณนะครับ ซึ่งจะมีการเริ่มจำหน่ายในเดือนธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับซื้อผ่านแอปกอชนะครับนอกจากจะซื้อผ่านแอปกอชแล้วนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนะครับยังมี หลายภาคส่วนมาเป็น มาเป็นตรงที่สามารถซื้อได้นะครับเช่น True Money เอ ไอ เอส โซพีเพ ทำนองนี้นะครับ ก็ เป็นข่าวที่นำมาบอกไว้ล่วงหน้านะครับเตรียมตัวไว้นะครับสมาชิกกอชหรือผู้สนใจนะครับที่มีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมพอถึงเดือนธันวาคมก็จะได้ซื้อนะครับทั้งหมดก็คือหวยเกษียณประจำวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนำข่าวมาเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับ